อ่าวันนี้เนี่ยเรามาทดสอบนะฮะผงปลานิลโรยข้าวนะฮะนี่ทำโดยวัตถุดิบหลักจะเป็นหัวก้างและก็เนื้อปลานิลนะฮะซึ่งเราตั้งใจจะเอาของที่เหลือ ไม่ได้ใช้ประโยชน์เนี่ยจากที่เชียงรายนะครับเป็นทุ่งต้อมเกษตรอินทรีย์เนี่ยเอามาทำเป็น ผงโรยข้าวให้กับผู้สูงอายุนะครับนี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะแล้วก็วันนี้เราก็หลังจากที่เราทดสอบทำกันแล้วเนี่ยเราก็เนี่ยกำลังนั่งชิมกันอยู่เลยนะฮะนะก็จริงๆตอนนี้เป็นโครงการของกองพัฒนาเกษตรอุตสาหกรรมกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะฮะในชื่อโครงการกิจกรรมการพัฒนาระบบมาตรฐานสากลสำหรับผลิตภัณฑ์อาหารและเครื่องดื่มปี สองห้าหกแปด นะฮะโดยมีอาจารย์ปูแล้วก็อาจารย์แจนมาเป็นที่ปรึกษาอ่าอาจารย์ปูก็จะเรื่องของมาตรฐาน จี เอ็ม พี อาจารย์แจนก็จะเป็นเรื่องของนี่เลยผงปลานิลนะฮะก็ทั้งสองท่านมาจากสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยนะฮะหรือววนะฮะอ่านี่ทุกคนชิมแล้วเป็นไงบ้างครับ อ่าขายได้เมื่อไหร่ครับ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้นะนะรอนะฮะจริงๆเรามีหลายคนที่รู้ว่าเราทำโครงการนี้มานานแล้วแต่ไม่ได้ไม่เกิดสักทีครั้งนี้แหละจะเกิดแน่นอนเร็วๆนี้